ปรึกษากันเองนะถ้าไม่อยู่ก็ช่วยไม่ได้นะอ่ะป้า ป้า
เรียกทำไม
เต็มคาราเบลคืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องถามนะเนี่ยคนเขาได้ยินเขาก็จะแอบยิงกันเลยว่าชีวิตจริงเขารู้กันดี
อยากรู้ เห็นภาษาบรรลุว่าเต็มคาราเบลมันคืออะไรอ่ะ มันคือ jingle bell ไหม
ๆก็คุณคิดก็คิดไปเถอะ
แล้วมันคืออะไรป้า
เดี๋ยว
ไม่เห็นกับว่าคำเนี้ยวัยรุ่นพูดกันมากเลย ก็ป้าเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้พูดเลยนะ
อ่ะป้าลองพูดดิเต็มคาราเบล
เดี๋ยว ไม่ต้องสอนนะ เดี๋ยวคนมาจริงก็ถือถือปืนนะ
ป้าลองพูดด้วยว่าเต็มคาราอ๋ออะไรอะอะไรอะ
แล้วมึงมาจี้เอวกูทำไมล่ะ
ไม่ได้เจ๊ผมอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย กระมือมาถึงโอ้โหกูรู้ตัวนะ
มันจะถึงได้ไงอะ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็มาพระสงฆ์พูดกับเรานะมันตายก็จะแอบยิงกันด้วย
ป้า ป้าลองพูดขออีกทีเต็มคาราเบล ป้า ป้า
ไม่พูดนะ
ป้าพูดหน่อย อะไร
มาที่เอวกูนะ
ไม่ได้จี
เดี๋ยวความจริงก็จะเกิดขึ้นแล้วนะ
ป้าบอกเต็มคาราเบลบอกดิ
เต็มคาราเบลนี่ไอ้เฮียมันสอน
ไม่เอาคำหยาบ เอา เอาว่า
หยาบนี่คนแถวนี้เขาบอกนี่เขาถือปืนกันหมดแล้วนะ
ตบปากให้
มึง
พูดดิต่อไปไหนอ่ะ
พระจัดการความเป็นจริงในบ้านหนูด้วยเถิน
เต็มคาราเบลเจ๊
หืม
เต็มคาราเบล
ให้พูดทำไมล่ะ
เจ๊รู้จักไหม เจ๊รู้จักไหม
อ๋อ
ไม่รู้เลย แต่งเรื่องมาอย่างเงี้ย
ไอ้ที่เจ๊พูดวันนั้นจำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พูดแล้วนะ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็จะเกิดขึ้นจริงแล้วก็สมพูด
เออเจ๊พูดอยู่นะเต็มคาราเบล
เฮ้ยมึงพูดกันเองเนี่ยไอ้เต็ม
เต็มคาราเบล
พระสงฆ์พูดกับเราหลายเรื่องแล้วนะ
พระสงฆ์พูดเหรอ
เขาพูดถึงพวกมึงอ่ะเดี๋ยวเหอะ
อ๋อนึกว่าพระสงฆ์พูดเต็มคาราเบล
ป้า เต็มกระหังรู้จักไหมเอาให้หยิบกาแฟมาอะไรอันนึงรู้จักคำว่าเต็มกระหังไหม
เดี๋ยวพี่โนดมา ชีวิตจริงพระสงฆ์บอก
ป้าขอโทษนะ ผมไม่ได้ทะลึ่งนะป้า ผมไม่ได้ทะลึ่งนะ FC ดู ป้า ตรงนี้ทำไมมันแดงๆอ่ะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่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 ย
ไม่ต้องถามกูนะพระสงฆ์บอกคนที่พูดกับเธอนั้นไม่ใช่คน
เลือดป่ะ ป้า ป้ามีหนวดตรงนี้ด้วยนะ มันมีหนวด
มีหนวดเส้นหนึ่ง
มีหนวดเส้นหนึ่งและตรงนี้มันมีมันมันมันคล้ายๆ
เลือด
แดงแดงๆมันเหมือนเลือดอ่ะ เมื่อคืนป้าถอดหัวถอดไส้
มึงนะชีวิตจริงคนมาแอบมายิงนะพระสงฆ์
ป้า
ไม่ต้องเรียกป้า
รู้จักว่าเต็มกระหังไหม
มึงอะไรตัวมึงอะ
รู้จักว่าเต็มกระหังไหม
ไม่ต้องมาถามกูนะ กูศักนิรัตดาวัฒนาดอนไนมโนด
โอเค รู้จักไหม
เดี๋ยวก็จะเกิดจริงแล้วพระสงฆ์บอกงี้
โอเค รู้จักไหม
คนพวกนี้มีคนสับแช่งอยู่เนี่ย
โอเค รู้จักไหม
กูรู้
โอเค แปลว่า
มึงก็พูดกับหมาสิ
โอเค แปลว่าอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวบ้านกูเกิดความจริงแล้วพระสงฆ์บอกใจเย็นๆนะบ้านใต้ก็พูดกันหมดก็ถือปืนกันละ
ทำไมป้า
เจ๊เป็นไรเจ๊
มึงมาเป่าหัวกูทำไมล่ะไอ้ควายดอง
ป้าจะบ้าเหรอ
ก็กูรู้ตัวนะทำกูอย่างนี้นะเดี๋ยว
เกิดแล้ว
พระสงฆ์เขาพูดกับตำรวจเยอะเลยนะ
อะไรป้า
นี่แหละ ถ้าหมามันกัดกูก็จะตบหมา
เออป้ารู้จักคำว่าเป่าหูไหม เมื่อกี้เขาเรียกว่าเป่าหู ป้าจะได้เชื่ออะไรไง
คุยสิ
ป้าอย่าหยาบนี่มันหยาบคายจังเลยนะป้าเนี่ย
มึงนะมึงนะทำกูนะเดี๋ยวพี่โนพิศักดิ์นี้เกิดขึ้นแล้ว
ว่านะ ว่าหยาบคายจังเลยนะ
มึงนะช่วยด้วยเดี๋ยวมากันแล้วก็บอกพระสงฆ์บอกถือปืนกันนะ
ป้า เต็มคาราเบลคืออะไรอะ
กูไม่ตอบมึงหรอก
ตอบนิดหนึ่ง
เดี๋ยว
น่ากลัวแบบเยอะเนี่ย
มึงนะเดี๋ยวพระสงฆ์จัดความจริงแล้วนะ
ปากน่ากลัวมากเลย ป้าบอกเลยป้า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 พูดตามผมนะ สวัสดี FC ชาวโลก
ให้กูพูดทำไม
พูดแป๊บเดียว
กูเรียบร้อยนะคนในบ้านเนี่ยพระสงฆ์พูดนะเดี๋ยวก็มากันเต็มแล้ว
ก็พูดเรียบร้อยไง อะอะพูดเลย สวัสดี FC ชาวโลก
ถามกูทำไม
อย่างนี้เจ๊ทางนี้โอเค
อะพูดตามนะ
สวัสดี
สวัสดี FC ชาวโลก
สวัสดี FC ไอหมา
ทางนี้เจ๊มองกล้องมองกล้องเออมองกล้อง
ไปหัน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 มองกล้องมองกล้อง
มึงพูดกันอย่างนี้เนี่ยมึงก็ตายกันหมดพระสงฆ์บอกยี่เราเลย
ไม่สวัสดี FC ชาวโลก พูดเลย พูดหน่อย
กูไม่พูดนะเหนื่อยมากแล้วเนี่ย
ฮะทำอะไรวะเหนื่อยอะ
ทำอะไรเหนื่อย
มึงพูดในนี้เดี๋ยวคนก็มาแอบยิงมึงนะพี่
เฮ้ย ป้าผมนี่ไม่ใช้ ป้าทำอะไรนะ
พระสงฆ์บอกนะ เดี๋ยวศักนินและดาววัฒนาดอนในมนุษย์ก็เกิดขึ้นหมดนะเขาเสกแล้ว
ป้า
ขึ้นขึ้นหมดนะ
ป้าพูดเลย สวัสดีชาวโลก พูดก่อน
สวัสดีไอ้หมามา
ป้าพูดดีๆ จะไปแล้ว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปกินขนม
กูไม่ไปกับมึงหรอก
ผมไม่ได้ชวนป้าไป
เออ กูก็ไม่ได้พูดกับมึง
แล้วป้าพูดกับหมาที่ไหน
นั่นแหละพูดกับหมา
ป้าเป็นหมาเหรอ
หมาสตีน
อ่าพูดก่อน สวัสดี FC ชาวโลก
นั่นคนมาแอบยิงอีกแล้ว
อะยืนยืนยืนเลย อะยืน
ไม่ยืนนะ
ยืนแป๊บหนึ่งเร็วเร็วเร็ว
กูมีมีดนะ
อะผมก็มีป้า
ไอ้สัตว์
ผมก็มี
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักนินมา
อะ ป้ายืน ป้าแบบนี้ อยู่เมื่อ สวัสดี FC ชาวโลก
สวัสดี FC ชาวโลก
อืม
มือไม่ต้อง
มันจิ้มมาทำไมอะ
ไอ้แม่เหี้ย
เอาเอาดิเอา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 ก่อนนะ
มึงนะ กูมีมีด
เอาเอาแทงนะเอาแทงก่อนได้เปรียบ
ไอ้แม่เย็ด ช่วยด้วย
อะยืน
มากันแล้ว
ยืน
โอ้ยเราไม่สบายใจเล่นทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยขนมกูนี่หว่าหายกูหายอยู่เนี่ย
นี่กูระวังไว้นะ
เฮ้ยขนมกูนี่หว่า
เจ๊ทำไมทำงั้นนะ
หยิบเราจะกินแล้วโอ้ย
ขนมใคร อะยืนก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ยืนก่อน
มึงนะพูดอย่างนี้ดูเดี๋ยวตายแน่ๆเลยพระสงฆ์บอก
ยืนมือชูมือชูมือ
ดูมือ
อยู่อยู่เอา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 เครื่องได้ปะ bye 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 สวัสดี FC ชาวโลก
สวัสดี FC ชาวโลก
รู้จักไหม
รู้จักไหม
เต็มคาราเบลอะ
เอ็มคาราเบลนี่คือไอ้เหี้ยคนนี้
ไม่ใช่เต็มคาราเบล
เดี๋ยวเหอะนะพระสงฆ์บอกจะจัดการ
มัน เกี่ยวใครได้ไหมอะ
มึงนะ
เฮ้ย
กูมีมีด
เอาแข่งก่อนเลย
ไม่แม่เย็ด
เอาไปก่อน
มึงนะเดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมา
ยืนยืนยืน
แม่เย็ดนี่กูไม่สบายใจเลย
เอาไหม
ของกูวางไว้นะกูไม่ได้เอาของใครมานะ
ของผมป้าของผม
สตีนแน่
FC ฮะ ช่วยอุดหนุนสินค้า
เดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินมา
ดรพีด้วยครับมีทั้งน้ำปลาร้าปูม้าปลากระป๋องดรพีครับ ยาสีฟันรุ่นปากดีฮะ ใช้ดีมากใช้เค็มได้ตัวเขียว โกโก้เอสเปรสโซ่และก็คาปูชิโน่และกาแฟเพื่อสุขภาพและก็น้ำผึ้งป่า สนใจครับ inbox เข้าไปในเพจหมอปลาปลากระป๋องฮะออยเก็บป้าพูดตามหน่อย สวัสดี FC
สวัสดี FC
คาราเบล
มึงสอนกูเนอะ
คาราเบล
คาราเบล
คาราเบ
ไอ้ควาย
ล ป้าทำปากด้วย
เขาได้ยินกันมาเขาจะมาแอบยิงกันแล้ว
ป้า ป้าทำปากด้วยคาราเบลทำปากด้วยดูปากคาราเบล
คาราเบล
หันหน้าหันหน้าไป
ไม่ได้ปากไม่ได้
หันหน้าทางนี้ป่ะ
หันหน้าไป
อ่ะเจ๊
โอ้ยมึงพูดกันอย่างนี้ตาตายกันหมดนะ ไม่ไม่ใช่ความจริงนะพระสงฆ์บอกเรา
อะไรป้าคาราเบล
คาราเบล
เอาปากกว้างคาราเบล
ปากไม่ได้
มึงสอนแล้วมึงทำไมจี้แบบนี้ล่ะ
หันหน้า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 
อันนั้นอย่างนี้เจ๊เขาไม่เห็นปาก
หันหน้า เต็มคาราเบล
จากนิรันดาวสนาดานายมาก
เฮ้ยเจ้าน้ำเหนือเฮ้ย
ไม่มึงเนี่ยนะไอ้ไม่
เฮ้ยเจ้าน้ำ
มึงเอามากันแล้วนั่นกัน
ใครมา
เดี๋ยวคนมาช่วยเราพระสงฆ์บอก
เอาป่ะ
ของกูวางไว้แล้วหยิบไปใหม่
อ่ะอย่าให้ บอกทำทำปากทำปาก
ทำกันอย่างนี้นะ
เจ๊เจ๊ไอที
เต็มคาราเบล
เติมคาราเบล
เอาปากกว้าง
ปากไม่ได้ ปากไม่ได้
เต็มคาราเบ
มึงสอนกูนะไอ้ควายดอกตายหมดเลย
ล ป้าป้าป้าดูป้าดูป้าดูปากผมดิ
ปากมันไม่ได้อะเจ๊
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
เอาปากกว้างๆหน่อย
ปากไม่ได้
เอานิดเดียวนิดเดียวจบจบแล้วจบแล้วเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล ไอ้ควายสอน
ไม่เอาปากกว้างๆหน่อย
เอาปากตาตาไม่ต้องเอาปาก
เอาปากเลยป้า
มึงนะสอนกันอย่างนี้นะชีวิตจริงกูนะศักดิ์นิรัตดาววัฒนาดานายมานุ
เงียบปากได้ไหม
มึงนะมึงเนอะมาแล้วนะนะนะ
ใคร ใครมา
คนแถวนี้ก็บอกจะถือปืนนะแต่มาใจเย็นๆ
ใครมา อ่ะ
พระสงฆ์สั่งหมดเลย
อ่ะป้าป้าป้าปากเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
ไปแบบนี้ป้าป้าดูปากเต็มคาราเบลแบบนี้
แล้วมึงสอนกูแล้วมึงทำเฮียอะไรล่ะ
ดูดูแล้วเต็มคาราเบลเร็วเร็ว
เจ๊ดูดิ เจ๊ดูดิ
เร็วเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
เอาปากว่าเต็มคาราเบล
กูอ้าแล้วเมื่อกี้บอกอ้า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 
ให้ฟังอีกให้ฟังนิดเดียวฟังนิดเดียว
เดี๋ยวคนมาแอบยิงโดยปริยาย
อ่า
อ่ะเลยเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
เอาปากกว้างๆกว้างๆเลย
กูกว้างแล้วเนี่ย
ฟังอีกฟังอีกป้าอย่าเหยียบผมดิ
มันต้องกว้างกว่านั้นเจ๊
โอ้ยไอสัตว์ เดี๋ยวพี่โนพี่ดันไดศักนินมาหมดแล้ว
ปะเต็มคาราเบลเอาเอาฟังเอาฟังฟังฟังเร็ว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 ดิจะไปแล้วเร็วดิ
ไปเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้
มากันแล้วตำรวจนะกวักมือเรียกนะนะบ้านนั้นน่ะ
บีกี่ที
ไม่
ไปอีกครั้งหนึ่งกี่ที
ครบ
ป่าป่าเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
ไปดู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 ปากเขาดิดูไหมยังไงเนี่ย
มีมีดนะ
ทำอย่างนี้นะ
โอ้ย ไอ้สัตว์ มึงนะชีวิตจริงบ้านกูจะเกิดแล้ว
มานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิ
โอ้โหยดึงเราเจ็บเลยนะ
เอาเต็มเอาก่อนเต็มคาราเบล
คุณ
เอาบอกว่าบอกว่าเต็มคาราเบลเอามือดูดูมือดิทำมือแบบนี้ละเอายกมือขึ้นมาอืมอย่าเหยียบกูแล้วเหยียบกูแล้วเหยียบกูแล้ว
ไอ้แม่เย็ด
อ่ะทำนี้
ให้กูทำทำไมกูเหนื่อยกูนะ
เต็ม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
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 ปากไม่ได้
ป้ากูฮะฟังไหม
อ่าอ้างกว้าง
ว่าไปนี้
เต็มคาราเบ
มึงนะมึงจะตายกันต้องตามกันเลยนะพระ
ล
อ่าไหนนี่ล่ะ
สงฆ์พูดอย่างนี้เลย พี่โนบิดนัยศักดินจะมากันแล้ว
มาเต็มคาราเบลเอาเอานี่เดียวจบแล้วจบแล้ว
อาเต็มคาราเบล
ทีเดียว มันโอ้โหเสียงไม่แหลมมาก
ให้ยาวนิดนึงให้ยาวนิดนึง
อะไรก็ไม่พอใจแล้วกูจะให้ทำให้กูทำทำไมล่ะไอ้ควายดอยแม่เย็ด
มาแล้วเบ้
เดี๋ยวคนก็มาแอบยิงโดย
อ
เอาป้าเอาเอาเอาแบบช่างก็บอกคาราเบลนิดเดียว
ปริยายเลย นั่นแหละดูปาก
ก็แหงนหน้าหน่อย
อ่าเจ๊
ต้องไงนะ
เลย
เองนะ
คาราเบลอ่ะ
จะทำอย่างเขาได้ยังไงล่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะลองลองลอง
ได้เจ๊ทำได้
เขาหน้าเหี้ยมันทำอ่ะ
คาราเบลอ่ะลอง
เจ๊ทำได้เจ๊ทำได้
เอาลอง
เดี๋ยวพระจัดการแล้วนะ
เร็วเร็วเร็วคาราเบล
นั่นแหละกูทำไม่
ทีเดียวเจ๊
นี่เดียวเดียวเดียวคาราเบลอ่ะ
ได้หรอก ทำเหี้ยอย่างเงี้ยนะ
นี่เดียวลองลองนี่เดียว
ทีเดียว
มา
อ่ะลองลองลองอ่ะลองจบแล้วจบแล้วจับจับไปแล้วคาราเบ
กวักมือเรียก เอาคาราเบลคาราคุย
ล อ่ะน่ารัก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 
เดี๋ยวชีวิตมึง
น่ารักน่ารักเลยจับมือหน่อย
อ่ะ
อืมดีมากดีมากดีมากดีกันดีกันดีกัน
จ้า
เฮ้ยจับมือทำไม
มึงให้กูจับทำไมล่ะไอ้เหี้ย
อ้าวรู้เรื่อง